โอ้ยพี่น้อง มาไปทางใดก็เจอแต่งานน้องแทนนะพี่น้องเอ้ย พาน้องแทนมาหาเลาะงานบ่ฮู้ว่ามื้อแรกหรือมื้อหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะ นี่เนาะ มาสั่งก็สั่งเอาโลดแหล้ว กินอะไรลูก เห็นของเล่นพี่น้องเอ้ย คนก็หลายเด้พี่น้อง บ่ฮู้ว่างานมื้อแรกหรือมื้อหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะ สองพ่อลูกพากันย่างหลังจากกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ของกินก็จะแม่นหลายพี่น้องเอ้ย
ผ่านไปผ่านมาแวะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันก่อนได้เลยนะคะ วันนี้โชคดีอาจเป็นคุณเรามีของ
บ่ฮู้ว่าน้องแทนอยากเฮ็ดหยัง
ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่ๆพร้อมลุ้นรับของรางวัลพิเศษโทรศัพท์ iPhone Samsung
บังคับสิเฮ็ดหยัง ไปป้าลูกโป่งก่อน ไปป้าลูกโป่งก่อนไป โซซีมือก่อนไป
เลยนะคะโชคดี
ปาดีๆปาดีๆตั้งใจป่า
เข้ามาใกล้ๆลูกเข้ามาใกล้
เร่งดี
ขั้นป่าดีๆมันก็ได้เลยนะอันนี้ของแกล้งเล่นแทนเล่นรถเล่นรถบังคับพี่น้อง คนก็หลายอยู่เด้ น้องแทนไปทางไหนก็พอแต่งาน เพิ่นขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นนั่น เอานะ เล่นลูกบอล มื้อนี้มื้อแรกพี่น้องเอ้ย คนก็เลยหลายแหน่จักหน่อย มื้อแรก จักหน่อยก็พาลูกชายเมือแล้วพี่น้องเอ้ย ทางพุ้นน่ะลิเก ไปลูก ปะ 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 มันเล่นบ่ได้ดอก ปะ มันเป็นหยัง มันเป็นหยังลูก มันเดินหน้าบ่ได้ติ บ่ลูก มันเดินหน้าบ่ได้ติ มันเป็นหยังมันเดินหน้าบ่ได้นั่นน่ะนะ
รถเยอะเหรอเนี่ย เอาคันนี้เหรอเนี่ย
ถอยหลัง น้องแทนน่ะเพิ่นไปเบิ่งปลาพี่น้อง ปลานิล ปลานิล ปลาข่อ ปลาดุก บ่ฮู้ว่ามันเห็นบ่ มื้อนี้ผู้พี่น้องยั่วๆ อยู่ มื้อนี้ยั่วๆ อยู่พี่น้อง งานอิหยังเฮาก็บ่ฮู้ งานอิหยัง งานศาลเจ้าพี่น้อง 4 มื้อ 4 คืน ก็สิพาแต่น้องแทนมามื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาดูหลายก็ ก็บ่ไหวแล้วเนาะ คิ้วเบื้องขวาแม่น้องแทนติ่งสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยติ่งสองมื้อแล้วยังบ่หายอยู่ จะสิมีหยังแหละเกิดขึ้น มีของเล่นเด็กน้อยเนาะมีแต่พวกอันนั้นมื้อนี้มาน้องแทนบ่ขึ้นมาสไลเดอร์ คนกำลังเริ่มหลั่งมา น้องแทนเล่นผู้เดียว ลูกชายเล่นคนเดียวพี่น้อง คนเขามาเบิ่งของเล่นนะว่าลูกเต้าเขาพามาเล่นของเล่น น้ำก็บ่ทัน น้ำก็บ่ทันนะฮะ ปลาหยัง ปลาดุกใหญ่นะ ตายเน่าแล้วเนาะ ตายเน่าแล้ววะ เฮาบ่ทันได้อ่านมาตั้งแต่ประมาณ6 โมงกว่าพี่น้องของแทนว่ามายันมันอันนั้น ลงไปเอาหาไสหั่นน่ะมันแงบแงบอยู่มันตายนะไส ลงไปเอามากิน <laughs> เว้าไปนะพี่น้องป่าเขาสิขโมยบ่ามันเนาะ กระต่าย โหลูกชายยังเล่นอยู่ผู้เดียวงอมๆอยู่40 บาทพี่น้องเอ้ย มันเป็นอัน มีแต่ยังมีรถไฟแล้วก็ม้าหมุนแล้วก็อิหยังนะเขาเอิ้น แล้วก็สไลเดอร์พี่น้องสไลเดอร์มีสองวง เด็กน้อยเขาให้อันอาหาร มันกระต่าย ย่าเอง บ่ขับไปขับมาบ่ย่าเอง ไปเบิ่งเขาโซ่สิงโตบ่ ເຈ້ກັບເພິ່ນພາຫຼານເພິ່ນມາ ຈົນໃສ່ເມືອແລ້ວ. ເພິ່ນພາຫຼານເພິ່ນມາ ຈົນໃສ່ພາເພິ່ນຫຼານ. ມັນຖີບມັນ ໂອ້ຍ. ໄປເອົາອອກ ໄປເອົາອອກ. ໄປເອົາ ໄປວຽນເອົາແຕ່ລະລໍ້ນະ.
ใช่ครับ กะเพราแซ่บนะครับ อาหารอร่อยทุกเมนูครับ ไปลองได้ครับ ขอบคุณเจ๊เฮียมากๆ ครับ สุขภาพแข็งแรง มั่งมีศรีสุขนะครับ เฮงๆ รวยๆ นะครับ เชิญครับ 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 สุขภาพแข็งแรงครับ มั่งมีศรีสุข กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับ เรามีลอดท้องมังกรเนี่ย วันนี้มาดูมังกรอาบน้ำนะครับ ขอบคุณครับ กำลังใจนักแสดงครับผมครับ ขอบคุณครับ คนลพบุรีพันเท่าครับ คณะกรรมการใจดีสวย มาดูครับ มาดูศิษย์น้องลงครับ เมื่อกี้ศิษย์พี่ลงตีลังกาแล้ว ดูศิษย์น้องบอกไม่ยอมครับ ศิษย์พี่ลงไง เดี๋ยวศิษย์น้องลงบ้างครับ มาดูกันครับ โอ้โห ดูครับ อ้าว ศิษย์น้องหมุนลงครับ หมุนลงครับ โอ้โห ครับ ศิษย์น้องหมุนลงครับ เดี๋ยวเราจะช่วยยกโต๊ะครับ ยกโต๊ะแอบครับ แอบด้านนี้ครับ
เออ นั่นแหละ มันมาแล้ว มันมา มันมา มาแล้ว
โอม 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 ทีมงานครับ ยกโต๊ะครับ ไหว้กรรมการ ไหว้กรรมการครับ สิงโตน้อย สิงโตน้อยครับ พ่อแม่ลูกครับ ครบเลยครับ ทีมงานครับ ช่วยไขโต๊ะครับ ชุดต่อไปอีกมากมาย ยังมีเยอะแยะนะครับ